5 ราศีดวงเฮงสุดๆได้โชคแบบเต็มๆมีเกณฑ์ร่ำรวยมากขึ้นดวงสุดเฮงมีเกณฑ์รับทรัพย์จากการเสี่ยงโชคก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ5 ราศีเท่านั้นดวงเฮงสุดๆได้โชคแบบเต็มๆมีเกณฑ์ร่ำรวยมากขึ้นดวงเฮงสุดมีเกณฑ์รับทรัพย์จากการเสี่ยงโชคได้แก่ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่ได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์เต็ม 100% ชีวิตโดยรวมดีขึ้นเยอะมากทั้งการงานการเงินสุขภาพเรียกว่าดีครบเซตเลยทีเดียวแต่เด่นๆคือเรื่องการงานหลังดาวศุกร์ย้ายงานจะเยอะขึ้นแต่งานจะสำเร็จการทำงานหรือการทำธุรกิจค่อนข้างคล่องตัวมากไม่ว่าจะติดต่องานหรือการค้าใดๆจะมีโอกาสสำเร็จสูงมากส่วนเรื่องการเงินแถมมีโอกาสได้โชคลาภอีกต่างหาก ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์แบบเต็มๆเพราะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภพอดาวศุกร์ย้ายได้ตำแหน่งดีจึงส่งผลให้ชาวราศีพฤษภดวงชะตาดีขึ้นทันทีไม่ต้องรอชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสขยับขยายหน้าที่การงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นคุณมีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆงานที่หลากหลายมากขึ้นซึ่งงานเหล่านั้นจะสำเร็จเป็นอย่างดี ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าชาวราศีธนูเป็นราศีที่มีเกณฑ์ร่ำรวยมากขึ้นหลังจากดาวศุกร์ย้ายราศีเพราะดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนการเงินแถมได้ตำแหน่งดีบอกเลยว่าโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆชาวราศีธนูมีโอกาสได้เงินได้รายได้จากช่องทางหรือมีโอกาสได้ผลตอบแทนจากการทำงานบางอย่างที่นอกเหนือจากงานหลักแถมมีโอกาสได้โชคได้ลาภอีกด้วย ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมชาวราศีกรกฎหยิบจับทำอะไรก็ดีไปหมดได้รับคำชมการงานมาแรงได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญการเงินเป็นเวลาของการเก็บเกี่ยวดอกผลหากลงทุนอะไรไปแล้วจะได้คืนในช่วงนี้จะได้ลาภลอยจากคนแปลกหน้า ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมชาวราศีกันดวงการเงินเริ่มดีขึ้นการงานจากที่กำลังรู้สึกแย่งานล้นมือช่วงนี้จะมีคนเข้ามาช่วยงานจะเบาลงและมีการติดต่อประสานงานที่ดีการเงินมีดวงจะได้รับมรดกที่ดินทำมาค้าขึ้นกับการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ช่วงต้นมีลาภลอยมีดวงในการเสี่ยงลุ้นหากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ